ดีทีวี สื่อดีที่รักคุณ
รายการเปิดประตูชาวบ้านวันนี้นะคะ ทางทีมงานได้มีโอกาสออกเดินทางร่วมกับผู้สูงอายุเมืองพัทยา กับชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยาค่ะ ที่ปีนี้เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างเสริมเรื่องของจิตใจของผู้สูงอายุ ซึ่งนำโดยทางดรวีรวัฒน์ค้าขายรองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองพัทยา และธรรมเนียมของทริปทำบุญที่ก็คือ งานเลี้ยงสังสรรค์นั่นเอง ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุกว่า สามร้อย คนได้มีสุขภาพจิตที่ดี และได้พบปะพูดคุยกันมากขึ้นด้วยค่ะ ปีนี้มีชื่องานว่าสังสรรค์รวมใจสุขใจอิ่มบุญปี ห้าหก นะคะ จัดขึ้นภายในโรงแรมเจริญโฮเทลจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยจะให้แต่ละรถบัสนั้นมีการแสดงโชว์ความสามารถ เอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศงานเลี้ยงของปีนี้กันดีกว่าว่าจะมีความสนุกสนานแค่ไหนค่ะ และก่อนที่จะเริ่มความสนุกสนานนะคะ ทางคณะผู้บริหารเมืองพัทยาก็ขอกล่าวเปิดงาน โดยนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาขึ้นกล่าวเปิดงาน พร้อมกับเน้นย้ำยอดทำบุญในปีนี้ ที่ทางผู้สูงอายุกว่า สามร้อย คนและชาวพัทยา ได้มีใจกุศลร่วมกันทำบุญกับวัดในจังหวัดอุดรธานี ปีนี้เน้นที่วัดป่าและวัดที่ขาดแคลนจริงๆค่ะ ยอดปีนี้ก็เป็นที่น่าปลื้มจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ยอดสูงถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท เชื่อแน่ว่าเหล่าคุณลุงคุณป้านะคะ ต่างก็ต้องนำเลขทั้งหมดนี้ไปลุ้นโชคกันแน่ๆเลยล่ะค่ะ นอกจากที่จะมีนายกเมืองพัทยาขวัญใจลุงลุงป้าป้ากันแล้ว ยังมีทางด้านดรวีรวัฒน์ค้าขายรองนายกเมืองพัทยา ผู้ดำเนินโครงการสายบุญมาโดยตลอดค่ะ และคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยาหลายท่านด้วยกันนะคะ ที่ร่วมเดินทางไปทำบุญกับทางผู้สูงอายุตลอด สี่คืน ห้า วันค่ะ
พี่น้อง ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดกับสะพานมิตรภาพไทยลาวเรานะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของความสุขใจ รวมใจอิ่มบุญจริงๆนะครับซึ่งตั้งแต่เราเรียนการตั้งแต่เรา ประชุมกันตั้งแต่เราเริ่มออกจากพัทยากันมานะครับก็ถือว่าการเดินทางในปีนี้นะครับ เป็นไปตามที่เราได้ตั้งใจไว้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่านะครับให้พอดีพอดีก็คือสามที่สามวัดนะครับรวมถึงปีนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกัน มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ อยู่ในพื้นที่นะครับที่วัดที่เราไปทอดผ้าป่ากันอีกห้าสิบทุนนะครับรวมถึงในเรื่องของเส้นทางการเดินทางซึ่งก็นอกจากการนั่งรถบัสแล้วนะครับอย่างอื่นก็ถือว่า ไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยอะไรนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางตรงนี้ เรา มีการสำรวจแล้วก็ วางแผนกันไว้ว่าไม่ให้ที่หนึ่งต่อที่หนึ่งเดินทางจนไกลจนเกินไปนะครับรวมถึงวันนี้มีหลายๆท่านนะครับในคณะก็ไปเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับข้ามสะพานมิตรภาพไปตั้งแต่เช้านะครับรวมถึง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้ไปนมัสการหลวงพ่อพระไสยรวมถึงในเรื่องของการเยี่ยมกลุ่มอาชีพที่บ้านนาคานะครับได้ช้อปปิ้งซื้อผ้าซื้อของไปเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับรวมถึงค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นค่ำคืนของการแสดงและการเลี้ยงสังสรรค์นะครับซึ่งก็เป็นปกติ นะครับเราจำลองห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง มาไว้ที่นี่นะครับสำหรับผู้สูงอายุในโครงการของทางเมืองพัทยาร่วมกับทางชมรมและคณะทุกท่านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกันเองทุกปีซึ่งปีนี้ นะครับเลขที่ออกเนี่ยงวดหน้าจะเตรียมไว้ใช้ได้เลยนะครับห้าหนึ่งหนึ่งหกแปดแปดนะครับงวดที่แล้วออกหกกับเก้าไปใช่ไหมเลขเลขไขว้เลขหามคราวหน้าก็ออกเลขเบิ้ลเพราะว่ายอดเรามันเป็นห้าหนึ่งหนึ่ง
เอาละค่ะ เรามาเริ่มความสนุกสนานฉบับคุณลุงคุณป้าของผู้สูงอายุเมืองพัทยา โดยการจับฉลากของนายกจิ๊กที่จับฉลากว่าบัสไหนจะได้ขึ้นแสดงเป็นทีมแรก และก็เป็นการแสดงของบัสที่สามที่มากับเพลงแสดงสุดฮิต รักต้องเปิด มีท่าที่ที่สุดฮิตกันอย่างแน่นอกนั่นเอง เอาละมาดูกันว่าสาวๆวัยห้าสิบจะแพ้ท่าเต้นแน่นอกของวัยรุ่นกันหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ
ความพร้อมตั้งแต่เดือนที่แล้ว วัดสาม
มาต่อกันที่บัสสองค่ะนำโดยอาจารย์ปราณีประธานชมรมผู้สูงอายุที่นำลูกทีมมาชวนออกกำลังกายท่ากุ๊กไก่แหมน่ารักสมวัยเลยนะคะแถมได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วยงานนี้ทำให้ทางนายกติ๊กและผู้สูงอายุอื่นๆต้องลุกจากเก้าอี้มาออกกำลังกายกันด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เออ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 ตบมือเป็นจังหวะแล้ว เออเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยครับประธานชมรมเราเอง อาจารย์แม่ เออทำมือทำท่าทำทางด้วยแล้วอ่าช่วยนะเวทีช่วย เอ เอาเจ้าหน้าที่พยาบาลเดี๋ยวผมจะลงเรียนมาด้วย เอาเจ้าหน้าที่พยาบาลด้วยแล เออ เออ โอ้ตะเวนอาจารย์มาเลยสามมาสองทุกคนหน่อย
ส่วนการแสดงชุดที่สามเป็นการแสดงของบัสที่หกนะคะที่มาด้วยชุดฮาวายและเต้นประกอบลีลาสไตล์ฮาวายแสนสวยพร้อมความพร้อมเพรียงจะพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงไปชมภาพกันเลยค่ะ
อ่ายกมือสูงสูงแล้ว เอาลำวนลำวน
รำระบำชาวเกาะ
เออ
ไพเราะสนอจับใจ
เออ
เสียงน้ำหลั่งไหลเสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
ความมันเริ่มขึ้นแล้วนะบัดนี้ เอายกมือ อ้าวสายหน่อยสายหน่อยจ้า นี่ โอ้โห
พักเบรกโฆษณากันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ายังมีการแสดงของคุณลุงคุณป้าอีกสามบัสค่ะรวมไปถึงทางคณะผู้บริหารเมืองพัทยาจะขึ้นโชว์ลูกคอและจะไพเราะสนุกสนานแค่ไหนหรือใครไม่เคยเห็นนายกเมืองพัทยาร้องเพลงต้องคอยติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองเกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไงเห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกินลดทอดลดมันเพิ่มผักผลไม้
ไม่เอาไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
วันนี้มีวิธีง่ายๆทำให้คุณสุขภาพดี
ห่างไกลความดันสูง
ห่างไกลโรคหัวใจ
ห่างไกลไตวาย
ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต
ลดกะปิครึ่งหนึ่ง
ลดเกลือ
ครึ่งหนึ่งซีอิ๊วครึ่งหนึ่ง
ลดเต้าเจี้ยวครึ่งหนึ่ง
ลดซอสหอยนางรมครึ่งหนึ่ง
พริกน้ำปลาครึ่งหนึ่ง
ปลาร้าครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ง่ายๆแค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
พี่ครับมีไฟไหมพี่ขอไฟหน่อย
หนูดูดเองจริงเหรอ
บุหรี่มันมียาพิษ
มันทำให้หน้าเหี่ยวด้วยนะ
สูบบุหรี่เดี๋ยวก็ตายเร็วไม่ไม่อยากอยู่เล่นนานๆหรอ
มันไม่ดีรู้เปล่าสูบแล้วเป็นทั้งมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง
ไม่ดีแล้วพี่ดูดทำไมล่ะคะ
บี ที วี แจกทอง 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 สมาชิก บี ที วี ทั้งรายเก่ารายใหม่ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับทองได้ทุกเดือน รวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท กติกา เพียงแค่มารับคูปองลุ้นทองคำที่ บี ที วี สำนักงานใหญ่สาขานาเกลือ เขียนชื่อที่อยู่ตั้งนะโมสามจบอธิษฐาน แล้วหย่อนกล่องสาธุสาธุ รีบๆหน่อยจะได้รวยๆกันทั่วนะ
พบกับความหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นของ บี ที วี วันจันทร์ คุณวสุพลจะพาไปชมเหตุการณ์อัปเดตที่เกิดขึ้นในพัทยาบางละมุง เกร็ดความรู้ต่างๆ กับที่นี่บางละมุง วันอังคาร ห้า นาที ที่คุณจะเรียนรู้กฎหมายแบบฉบับที่คนทั่วไปรับรู้ได้โดยง่าย กับทนายกันในหมอความ ห้า นาที วันพุธ คุณวาสนาจะพาไปตลอนชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นของคนในชุมชน ท้องถิ่นในบ้านของเรา พร้อมกับตะลุยท้องนาท้องไร่กับเกษตรชุมชน วันพฤหัสบดี เปิดตาตีแผ่ร้องเรียนร้องทุกข์ของคนในสังคม กับเป็นหูเป็นตา วันศุกร์ ใครที่ชอบชิมชอบรับประทานอาหารเป็นชีวิตจิตใจ ต้องไปตะลุยชิมกับคุณจี๊ดจุฑารัตน์ที่จะพาไปชมเมนูเด็ดในแต่ละร้านกับร้อยร้านจานเด็ด วันเสาร์ ใครที่ชอบเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ต้องคนนี้พัตเตอร์สุดหล่อใน บี ที วี พาเที่ยว วันอาทิตย์ สุขสงบด้วยธรรมะ หลักคำสอนที่ฟังแล้วต้องมีความสุขทางใจกับธรรมะเดลิเวอรี่ มาเปิดหูเปิดตาและเปิดใจรับรู้ไปพร้อมๆกัน ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ใน เจ็ดวัน เจ็ดอย่าง บี ที วี Cable Net
บี ที วี สื่อดีที่รักคุณ
และก่อนที่จะชมการแสดงอีก สาม บัตนะคะ เรามาดูนายกติ๊กโชว์มินิคอนเสิร์ตที่จะมีแฟนคลับเยอะมาก เยอะขนาดไหน ภาพมันฟ้องไปดูเลยค่ะ